เธอ นี่ค่ะ กว่าจะได้มะพร้าวนะคะ แม่มึงนี่ โอ้โห กว่าจะได้มะพร้าวนะคะ อือหือ สุดยอด นี่มาถ่ายมืดเกินไปนะนี่ หุย เธอไหวไหมนะ โอ้โห กว่าจะได้มะพร้าวนะ ไม่ใช่ธรรมดานะคะ ถ้าไม่มีเขานี่เราจะไม่ได้กินมะพร้าวเลยนะคะ ต้องไปเอามะพร้าวที่ตลาดนะคะ นี่ของย่านะคะ ของย่า มะพร้าวย่า เอ้ย เฮ้ย เธอทำได้ไงอ่ะ อุ้ย ปีนมะพร้าวไม่ใช่ธรรมดานะนี่ อุ้ย น่ากลัวจังเลย เอาไอ้นั่นลงมาให้หมดเลย ที่ใบแห้งๆ อ่ะ แกบอกว่าฟันหลกลงมาให้หมดเลย เฮ้ย เสียวว่ะ เฮ้ย มดก็กัดตีนแล้ว ได้ไหม นี่น่ากลัวนะคะ แบบ เฮ้ย ล้าเลยอะ ล้าแขนนะคะ ไม่ธรรมดานะ กว่าจะเฉาะได้เนี่ย กำลังแขนมันต้องแข็งจริงๆ อะนะ เฮ้ย สุดๆ เลยอะ เฮ้ย ลงแล้ว เฮ้ย เข้าห้องน้ำไม่ได้แดกนะคะ ตกส้วมไปแล้วนะคะ ตกส้วมแล้วหนึ่ง <laughs> อิ๊ว คำบ่ยาย
มีดขึ้นไปนำเมื่อ
แม่น ใส่ข้อมือไปเลย ย่านเมียยกให้บ่ได้ ได้ใส่ข้อมือไปเลย โอ้ย ถ้าแม่นแข็งบ่แข็ง ค่อยบ่แข็งนี่ขึ้นบ่ได้เด้อนี่เนาะ
ย่าว่าสูคือมาขึ้นค่ำแต่ว่านะ